โอเค สวัสดีค่ะ นักเรียนที่น่ารักของคุณครูทุกคนนะคะ วันนี้คุณครูยุพินคุลีดี หรือว่าคุณครูเปรี้ยวนะคะ สอนวิชาภาษาไทยชั้นป .3 วันนี้คุณครูจะมาสอนเรื่องคำนามนั่นเองนะคะ จุดประสงค์ของการเรียนเรื่องคำนามนะคะ คุณครูต้องการให้นักเรียนของคุณครูเนี่ยบอกความหมายและชนิดของคำนามได้ถูกต้องนะคะ แค่2อย่างแค่นั้นนะคะ คำนามนะคะ อยู่ในหนังสือเรียนภาษาพาทีบทที่10นะคะ เรื่องนอกเมืองในกรุงนะคะ คำนามคืออะไรนะคะ คำนามคือคำที่ใช้เรียกชื่อคน สัตว์ สิ่งของ สถานที่นะคะ และกิริยาอาการต่างๆนะคะ ทั้งที่เป็นรูปธรรมและนามธรรมนั่นเองนะคะ รูปธรรมคือสิ่งที่เรามองเห็น นามธรรมก็คือสิ่งที่เรามองไม่เห็นนั่นเองนะคะ มีอยู่5ประเภทด้วยกันนะคะ มีสามัญนาม วิสามัญนาม สมุหนาม ลักษณนาม และอาการนามนะคะ แต่สำหรับชั้นป.3 เนี่ยคุณครูใจดีนะคะ ให้หนูเรียนแค่2ประเภทก็พอนะคะ ก็คือสามัญนามและวิสามัญนาม ส่วน3ประเภทนี้นะคะ ก็คือหนูจะต้องไปเรียนเพิ่มเติมในชั้นป.4 5 6 นะคะป.3 เอาแค่2เรื่องนี้ก็พอนะจ๊ะ ชนิดที่1นะคะ สามัญนาม อ่านว่าสามัญนามนะคะ คือคำนามทั่วไปที่ใช้เรียกชื่อ คน สัตว์ สิ่งของ สถานที่ หรือพืชก็ได้นะลูก โดยไม่เฉพาะเจาะจงนะคะ เรียกทั่วๆไปนี่เอง เรียกว่านามทั่วไปนะคะ อ่ะ ดูคำที่1นะคะ คำว่าเด็กนะคะ แมว เป็นสัตว์นะคะ ดินสอ ดินสอนี่เป็นสิ่งของนะคะ คำสุดท้ายโรงพยาบาลนะคะ เป็นสถานที่นั่นเองนะคะ ตัวอย่างประโยค พวกเราชอบไปโรงเรียน เห็นไหมคะ คำว่าโรงเรียนเป็นสถานที่ เป็นนามทั่วไปนะคะ ต่อไปชนิดที่2นะคะ วิสามัญนาม คือคำนามที่ชื่อเรียกชื่อเฉพาะเจาะจงของคน สัตว์ สิ่งของ สถานที่ หรือเป็นคำเรียกตัวบุคคลสถานที่เพื่อระบุสิ่งนั้นๆให้มันชัดเจนมากยิ่งขึ้น เรามาดูชื่อคนที่เป็นเฉพาะเจาะจง ดูคนแรกสิคะ คนนี้สวยมากเลยนะคะ เขาคือใครนั่นคือลิซ่านะคะ ของเป็นศิลปินวง Blackpink นั่นเองนะคะ ต่อไปดูอันที่2สิ คำว่าเชียงใหม่ เชียงใหม่เป็นสถานที่นั่นเองนะคะ ต่อไปวัดพระแก้วนะคะ ก็เป็นสถานที่เหมือนกันนะคะ อยู่ที่กรุงเทพมหานคร ส่วนคำสุดท้ายที่ครูจะยกตัวอย่างก็คือคำว่าพระอภัยมณีนะคะ อันนี้เป็นชื่อคนเหมือนกันนะคะลูก อยู่ในวรรณคดีไทยนะคะ ทีนี้ ตัวอย่างประโยค ครอบครัวของฉันไปเที่ยวจังหวัดสุโขทัยนะคะคำว่าจังหวัดสุโขทัยก็เป็นวิสามัญนามนะคะ คือนามเฉพาะของเรียกชื่อของจังหวัดเนี้ยว่าจังหวัดสุโขทัยนั่นเองนะคะ ข้อสังเกตนะคะคำวิสามัญนามเนี่ยนามเฉพาะเนี่ยต้องเป็นคำที่ใช้เรียกชื่อคนเพียงคนเดียว ถ้าเป็นชื่อสัตว์ก็เป็นสัตว์ตัวเดียว สิ่งของก็สิ่งของสิ่งเดียว หรือเป็นสถานที่ก็เป็นสถานที่แห่งเดียวเท่านั้นก็คือมีแค่หนึ่งเดียวเท่านั้นนะลูก number one นะคะ อ่ะคุณครูมีคำมาให้ดูนะคะ อ่ะ มะม่วงอกร่องสีทองโอ้ยาวมากเลยมะม่วงอกร่องสีทองต้องเป็นนามเฉพาะแน่นอนเลยค่ะ ใช่ไหมนักเรียนคิดว่านะคะ เฉลยเลย ไม่ใช่วิสามัญนามนะคะเพราะว่ามะม่วงอกร่องสีทองมันมีแค่ผลเดียวไหมคะลูก ไม่มันมีแค่ต้นเดียวไหมคะในโลกนี้ไม่นะคะมะม่วงอกร่องสีทองจึงไม่ใช่วิสามัญนามอันนี้เป็นคำนามทั่วไปนะคะยาวเฉยๆแต่ว่าเป็นนามทั่วไปค่ะ อ่ะไปดูคำที่สองเลย โอ้โหตัวใหญ่มากเลยนะคะโอ้ตัวเท่าคนเลยอะ คำว่าปลาช่อนอเมซอนยักษ์ นักเรียนคิดว่ามันมีแค่ตัวเดียวไหมคะในโลกนี้ คำตอบก็คือ ปลาช่อนอเมซอนยักษ์ไม่ใช่วิสามัญนามนะคะเพราะว่าปลาช่อนอเมซอนยักษ์มันมีแค่ตัวเดียวนะคะลูกมีตั้งหลายตัวบนโลกนี้นะคะ ต่อไปคำที่สาม อ่ะ โอ้โหเยอะแยะเลยคุณหน้าคุณตากันไหมคะเป็นรูปนักเรียนเองนะคะคุณครูยกตัวอย่างคำว่าคนไทยกับ เด็กไทย คุณครูถามหน่อยค่ะว่าคนไทยมีแค่คนเดียวไหมคะในโลกนี้แล้วก็เด็กไทยมีแค่เด็กคนเดียวไหมคะไม่นะคะคำตอบคือไม่ก็คือมีตั้ง60ล้านกว่าคนนู่นน่ะฉะนั้นคำว่าคนไทยหรือว่าเด็กไทยจึงไม่ใช่วิสามัญนามคำเหล่านี้เป็นคำนามทั่วไปนะคะ อ่ะทีนี้ นักเรียนพอจะแยกออกแล้วนะคะระหว่างสามัญนามและวิสามัญนาม คุณครูมีแบบทดสอบเล็กๆน้อยๆนะคะเพื่อทดสอบความเข้าใจว่านักเรียนแยกออกจริงไหมนั่นเองนะคะ แบบฝึกหัดที่1เราลองทำด้วยกันนะคะคุณครูมีคำมาให้อยู่10คำนะคะ และให้หนูเลือกใส่กระถางต้นไม้ให้คุณครูนะคะกระถางที่1เป็นดอกทิวลิปเนี่ยเป็นคำนามทั่วไปคือมีมากกว่า1นั่นเองนะคะส่วนกระถางที่2ดอกไม้สีชมพูสวยเลยเนี่ยนะคะเป็นนามเฉพาะคือมีแค่อย่างเดียวนะคะ มีแค่อย่างเดียวอ่ะเรามาอ่านพร้อมกันเลย คำที่1วันอังคาร คำที่2กล้วยน้ำว้าคำที่3หนังสือ คำที่4สุดสาคร คำที่5รถม้า คำที่6ประเทศญี่ปุ่น คำที่7รองเท้าคำที่8ดวงจันทร์คำที่9ธันวาคมและคำที่10งูเห่า อ่ะเรามาเริ่มแยกเลยนะคะคำแรกคำว่าวันอังคาร วันอังคารมีหลายวันไหมลูกมีแค่วันเดียวนะคะฉะนั้นวันอังคารจึงเป็น วิสามัญนามนะคะเป็นนามเฉพาะ คำที่สองกล้วยน้ำว้า กล้วยน้ำว้ามีแค่ต้นเดียวไหมคะมีแค่หวีเดียวไหมมีแค่เครือเดียวไหม คำตอบก็คือไม่นะคะมีอยู่เยอะแยะทั่วไปถ้ามีอยู่เยอะแยะทั่วไปอย่างเงี้ยเราเรียกว่าสามัญนามนะคะคือคำทั่วไปนั่นเองนะคะต่อไปคำที่สามหนังสือ หนังสือมีเล่มเดียวไหมคะ ไม่มีเล่มเดียวแสดงว่ามีทั่วๆไปก็คือ ต้องเป็น สามัญนามนั่นเองนะคะคือนามทั่วไปนะคะไม่ได้มีแค่เล่มเดียวต่อไปคำที่สี่นะคะ สุดสาคร นักเรียนคิดว่าเป็นอะไรเอ่ย สุดสาครเป็นชื่อของตัวละครในเรื่องพระอภัยมณีนะคะเป็นลูกชายของพระอภัยมณีกับใครนางเงือกนั่นเองค่ะแม่เงือกนะคะเป็นชื่อคนนั่นเองถ้าเป็นชื่อคนเป็น วิสามัญนามนะคะเพราะเป็นชื่อเฉพาะใช้เรียกคนคนนี้นะคะ คนเดียวเท่านั้นนะคะต่อไปคำที่ห้ารถม้า รถม้ามีอยู่คันเดียวไหมคะไม่รถม้ามีอยู่เยอะแยะเลยรถม้าจึงเป็น นามทั่วไปนะคะ ต่อไปคำที่หก ประเทศญี่ปุ่น ประเทศญี่ปุ่นมีอยู่ทั่วโลกไหมลูกหรือมีอยู่แห่งเดียว มีอยู่แห่งเดียวนะคะเป็นนามเฉพาะนั่นเองใช้เรียกชื่อประเทศตรงเนี้ยเรียกว่า ประเทศญี่ปุ่นนั่นเองนะคะ ต่อไปคำที่เจ็ดรองเท้ารองเท้ามีอยู่คู่เดียวไหมคะอยู่หน้าห้องหนูมีคู่เดียวไหม มีอยู่33คู่รวมกับคุณครูไปด้วยเป็น34คู่นู่นนะเยอะแยะมากเลยนะคะฉะนั้นคำว่ารองเท้าจึงเป็นนามทั่วไปนั่นเองนะคะต่อไปคำที่8ดวงจันทร์ ดวงจันทร์มีหลายดวงไหมลูกที่หนูมองเห็นในทุกๆค่ำคืนมีแค่ดวงเดียวนะคะเท่านั้นฉะนั้นจึง ดวงจันทร์จึงเป็นนามเฉพาะนะคะ ต่อไปธันวาคมใน1ปีมีเดือนธันวาคมกี่ครั้ง มีแค่ครั้งเดียวเท่านั้นนะคะ จึงเป็นนามเฉพาะครบแล้วสำหรับกระถาง วิสามัญนามเหลือคำสุดท้ายคำว่างูเห่า งูเห่ามีอยู่ตัวเดียวไหมคะไม่ได้มีตัวเดียวงูเห่าจึงเป็นสามัญนามเป็นนามทั่วไป โอเคนักเรียนพอจะแยกออกไหมคะ ครูคิดว่าหนูทำได้แล้วล่ะค่ะเราไปดูแบบฝึกหัดที่2ดีกว่าเพื่อทดสอบความ เข้าใจอีกรอบหนึ่งนะคะ โจทย์มีอยู่ว่าอ่านข้อความต่อไปนี้แล้วนำคำไปเติมในช่องว่างให้ถูกต้อง เป็น นิทานเป็นเรื่องนะคะ อ่ะเรามาอ่านพร้อมกันก่อนนะคะ เมื่อเช้านี้เองมีนกกางเขนบินผ่านมาฝูงหนึ่ง เจ้านกแก้วของฉันตะเกียกตะกายอยากออกมาจากกรง มันเคยหนีไปอยู่บนต้นมะยมครั้งหนึ่งแล้วก็กลับมา คราวนี้พอฉันเปิดกรงจะเอากล้วยน้ำว้าและฝรั่งสุกให้มันกินมันก็บินหายไปเลย พูดแล้วอ้อมก็ร้องไห้โฮนามิและมะลิจึงช่วยกันปลอบให้หายเศร้า จบแล้วนะคะสำหรับ เรื่องที่เขาเอามาให้เราทำนะคะเขากำหนดให้หาคำนามทั่วไปกับคำนามเฉพาะนะคะคุณครูทำสีไว้ให้หนูแล้วนะคะ เรามาจัดกลุ่มให้มันเลยดีกว่าค่ะนกกางเขนเป็น สามัญนามนะคะเพราะว่านกกางเขนมีหลายตัวเลยนะคะต่อไปคำที่สองนกแก้ว นกแก้วก็เป็นสามัญนามเพราะมีหลายตัวนะคะ ต่อไป กรง ก็เป็นสามัญนามนะคะเพราะว่าใช้เรียกชื่อสิ่งของนะคะชนิดนี้ว่าเป็นกรงต่อไป ต้นมะยม เป็นสามัญนามนะคะเพราะว่าเป็นชื่อต้นไม้ต้นมะยมไม่ได้มีต้นเดียวนะคะ ต่อไปกล้วยน้ำว้า เราทำแบบฝึกหัดไปแล้วเมื่อกี้นะคะ ต่อไปฝรั่งเป็นสามัญนามนะคะ ส่วนคำต่อไปอ้อม เป็นชื่อคนนะคะเป็นวิสามัญนามนามิ ก็เป็นชื่อคนนะคะต่อไปมะลิ ก็เป็นชื่อคนเหมือนกันนะคะเป็น ชื่อคนจึงเรียกว่าเป็นวิสามัญนามเฉพาะเจาะจงว่าเป็นชื่อของเขานะคะ โอเค นักเรียนเข้าใจแล้วใช่ไหมคะถ้าไม่เข้าใจหนูก็กดย้อนกลับไปดูอีกก็ได้นะคะ ภาระงานวันนี้แบบฝึกหัดทักษะภาษานะคะหน้า 107 ฝึกการใช้ภาษานะคะ คำสั่งมันมีอยู่ว่าให้หนูดูภาพปริศนาแล้วหาคำนาม เขียนในกรอบตามหมวดหมู่ ในภาพดูสิคะ มันมีหลายอย่างมากเลยอะปนกันอยู่นะคะ ให้หนูดู ให้หนูแยกเป็นหมวดสัตว์ หมวดสิ่งของ แล้วก็หมวดพืช ที่แน่ๆสัตว์คุณครูมองไปคุณครูเห็นแล้วยีราฟตัวใหญ่เลยคอลงมา แล้วก็มีอยู่โน้มคอลงมา แล้วก็มี ไม่ว่าเป็ด อาจจะเป็นเป็ดหรือเป็นไก่ อ่ะ หนูดูเองนะคะ มีกระต่าย มีเต่า มีฟุตบอล โทรทัศน์ ไม้บรรทัด อันนี้อะไรเนี่ย สุนัขจิ้งจอกหรือเปล่า แล้วก็มีพืชด้วยนะคะ ผักกาด โทรศัพท์ เต่า โอ้ เยอะแยะเลยนะคะ ให้หนูเขียนลงไปในกรอบนะคะ ในหนังสือนะคะ โอเค คุณครูก็ขอจบการนำเสนอเพียงเท่านี้นะคะ ก่อนอื่นเลยต้องขอขอบคุณสื่อการสอนจากเพจ จับกระดาษมาสร้างสื่อบายครูอิงนะคะสำหรับภาพสวยๆแบบนี้นะคะสำหรับวันนี้ จบการนำเสนอเพียงเท่านี้นะคะ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะนักเรียน บ๊ายบาย